โอเคครับ
ไม่กี่ช้าเกินหลุด เป็น5แก
ช้าหรือเฮ้ยแต่ว่ามันมือดีรอบหลังหรือเปล่าไง ขอเปลี่ยนหนึ่งใบครับ
เกือบดีนิดนึงไม่มีวิกเตอร์ ไม่มีวิกเตอร์แก ไอ้บ้าเอ้ย
จะมาแบบช็อปจั่วลุ้นจั่ว
เข้าใจจั่ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ลูกเต๋า
แห่งโชคชาตาโอนเป็นไกล
กันไกล
ถ้าจำไม่ผิดฝั่งนี้ต้องกระดาษสินะ อ้าวคอนแฮะ
เอาไม่นะ ไปหลัง
มา Stand up Angel Vanguard
Battle Riser
First Aid Celestial Panel เข้าใจครับจัวหนึ่ง แน่นอนว่าผมขอไล่เป็น Celedes Sword Angel จัวหนึ่งใบ
อัน
ผ่านเลย
เล่นจั่ว ไม่ใช่วิกเตอร์ ไลท์อาร์ซีเริ่มจั่วก่อน
โอเคฮะ
ไม่น่าจั่วกันเลย ชิว
มันต้องชัวร์ก่อนอยู่แล้ว
เปิด 5
อ๋อมีเปิดห้า
หาเกรด3โอ้ไม่นะไปที่6ชัวร์ไม่ใช่
วิกเซอร์คุง
ขอวิกเตอร์หน่อยวิกเตอร์หายไป
ไม่ไหม
ไม่มีแล้ว
อาซีคุง
อ่ะ
เข้าเลยครับ
คิริคอนเรียลเหมือนกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ สอง damage heal trigger พลัง vanguard ครับ ไม่มี trigger ครับ
หาแล้ว
โอเค เข้าเดินครับ draw ride Black Hercules ยาคิเอล skill ลงสนาม counter blast หนึ่งครับ บวก3,000แปะ แล้วก็หยิบการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ขึ้นมือได้ทำหนึ่ง damage ใส่ตัวเองครับ โป๊ะไม่มี trigger ครับ
เนี่ยได้มาคุณแล้ว
ใช่ได้มาแล้ว
โอ้ย
เข้ามาครับ Benefit Match Angel 2ใบ
อยู่ยังไม่มา
Battle ตี
โอ้ตัวหาสามเยอะ
Black Hercules ทิ้งครับ12ครับผม
เข้ามา
1ร้าย ไม่มี trigger ครับ
เกียร์เฟรม
เจ็บอยู่ ไปเลยครับ8,000
โอ้ย 15,000เมื่อกี้
โอเคผ่านเลย
Stand and draw ผมเชื่อมั่นนะว่าเป็นวิกเตอร์ทำผมไม่ปล่อยวะผมได้มือเพิ่มเลย
Draw trigger
โอเค ก็เกิดอย่างนี้เหรอ ไลท์ไวท์แฮงดีกว่า
ตีฮิตทิ้งมือจั่วปะ ใช่ไหมเขาบอก
ตีฮิโซจั่ว
อ๋อโซจั่วอ๋อไม่ต้องทิ้งเลย
ลงแจ็ค
ไม่ให้ฮิตเรา
แจ็คบวกหมื่น
โอเคฮะ
ลง UFO
โอ้
ระบาดหนึ่ง สั่งแจ็คโจมตี แบบ Extra Attack
โห ตีกันรุ่นแบบนี้ก็
ไม่ฮิตลุก
ฮิตก็ได้หนึ่ง damage ฮะ ไม่มี trigger
โอเคตีปกติละ17ซิจั่ว
29ครับมิดเลย
โอ้ยไม่อยากให้จั่วขนาดเลยเหรอ
แดมไหล
จะเช็ค คอนได้ซิดแน่เลยผ่านแล้ว
เขาเธอ stand and draw ครับ ได้ยินว่าจะ assist งั้นเหรอ งั้นก็ ride อาร์คเอเดอร์มาคูดเมเลยครับ Imaginary Gift Protect 2 แล้วก็ skill เมื่อลงสนาม Counter Blast 2ใบต้องดูเลย
ยิงหนึ่ง damage ปะ
ใช่ครับ
ไม่นะ
Counter Blast ชุบชุบยิงคู่แข่ง1 damage นะเขาบอกว่าเมื่อลงสนาม Counter Blast 2ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3เราได้ heal 1 damage แต่ถ้าเกิดคู่แข่งเป็นเกรด2หรือต่ำกว่ายิงคู่แข่ง1 damage แทนครับ
คิริคอน
โอเค
พลังแวนการ์ดได้ปะ
ได้ครับผลของ trigger ออกผลตามปกติด้วยนั่นเอง โอเค แล้วก็จะเปิดต่อฟุบฟุบจากนั้นครับ call Holy Road Angel skill เมื่อลงสนาม van rear เปิด7ใบ หยิบการ์ดที่มีคำว่ามังคุดเมเลสได้ ขึ้นมือ1ใบครับ แล้วก็นำ normal unit ไปแปะทับกองหนึ่งไม่เกิน1ใบ ชุบสับกองการ์ด
วิกเตอร์หายซึมเศร้า
1 2 3 4 5 6 6โอเค ชุบ
ต้องทิ้งมือปะ
ไม่ทิ้งอ่ะ หยิบขึ้นเลย
ดีจังเขาได้
นำ normal ไปแปะ
จะบอกนะว่ามีเกียร์สองสินะวางอย่างเงี้ย
อยู่ในนี้ก็มี อยู่ตรงนี้ก็มี มีเต็มไปหมด กด skill ของ vanguard เลยครับ soul blast หนึ่งใบ เอ๊ะ ดีไหม ดูก่อน
ดอกมันไม่ค่อยมีอะไรนะ
ใช่แล้ว แต่ก็ต้องกดแหละ กดเลย กดแล้วครับ ชุบ soul blast นะ ชุบ rear guard จาก drop zone เอ้ย ชุบการ์ดเกรดอะไรก็ได้จากใน drop zone 3ใบ ลง rear guard ไม่เกิน3ใบ ชุบ เมื่อลงมาแถวหน้าบวกครับ 5,000
แล้วก็
แปะ แปะ แปะ
เจ็บหนึ่ง damage
ใช่แล้ว รับ1 damage ฮะ เป็นเอเดอร์ชินมังคุเมเลครับ skill บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้โดน damage check แล้ว vanguard เป็นอาร์เอเดอร์มังคุเมเลทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับ ทิ้งใครดี ทิ้งลาเมโดครับ ride ได้ superior ride มาเลยเซฟิรัสเอเดอร์มังคุเมเลชิน ได้ครับ Imaginary Gift Protect โอเค แล้วก็ขอ run skill ต่อนะ คนนี้เป็น con เดี๋ยวค่อยบอก คนนี้บอกว่าแบ็คพินิสเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งใบนำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone ขึ้นมือได้ นำคนนี้ขึ้นมือ
อืม
ตัวเองบวก3,000ทำหนึ่ง damage ครับ damage check heal trigger
อยู่ไม่ได้แต่ได้พลังนะ
เสียดาย heal ไม่ได้ ใช่แล้ว ส่งพลังให้ Holy Road Angel ครับ10,000แล้วก็ skill con ของเซฟิรัสชินมังคุเมเลสครับเขาบอกว่าถ้าเรามี Protect Marker 2ใบ หรือมากกว่า unit แถวหน้าบวก10,000ครับชุบปับปับโอเค จะ battle แล้วฮะ17 27 vanguard ครับ
อืม สองได้
สองได้เหรอ
เอา39ไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเค twin drive
เอ้ย 39 27 37 2 ได้
27 37 สอง drive ฮะ twin drive first check second check ไม่มี trigger แจ็คน่ากินจังเอาไว้ก่อน
แจ็คมันลุกไม่ได้เลย
เป็น17 22 27 37 47 คริเดียวที่ vanguard ครับ
เข้าเลย โอเค ผมไม่อยากเสียมือมากกว่านี้ละ
แล้วก็ 17 17 20 30 40ที่ vanguard ครับ
โอ้ยเข้ามา กิริคอน บวกพลัง
โอเคผมผ่าน turn แค่นี้ก่อน
จะตายแล้ว stand แจ็คไม่ stand นะครับตัวหนึ่งตัวอะไรไหม
ไม่
ไม่นะแอซิดโอ้ยังไปจะไปเปิดต่อก่อนเผื่อเจอฟอย
โอ้โห โหดร้าย
โอ้ไม่นะอีกใบต้องเสียมือเนี่ย
มือมีอะไรบ้างอะซาซันด้า คอมโบ
ผมไม่กันและทิ้งมือไปเลย ทิ้งอะไรดีไม่อยากทิ้งสบายหรอก ลงมาผมทิ้งนี่ไงล่ะ
เฮ้ย
แล้วทิ้งการป้องกันไลท์เอ็กซ์ตรีมแบทเทิลเลอร์วิกเตอร์
วิปเปียมช้ำ
เอ็กเซล2ตัวหนึ่ง สกิลมาลงสนามเปิด7 call Extreme Battler ที่ไม่ใช่เกรด3 3 4 5 6 7 call Extreme Battler อาราซิส
เดือนนี้ทรัพยากรเหลือๆเลยสินะ
คิดกันนะ วางช่องไหนดี
ชุบ ชุบ
หัวแจ็คคุ้มไหม มานี้ก็ได้ จากนั้นลงต่อ ซาสันดา
ครับผม
ถอน
ของกันไกลกระดาษ
กด skill แจ็คก่อน เลเรีย2ใบ stand ตัวเอง แจ็คบวกหมื่นอยู่แล้วจากนั้น skill ซาสันดาเห็นเพื่อน stand จากความสามารถตัวมันกับที่ stand บวก5,000ก็ UFO ลงสนามคาร์บาสหนึ่งเลือกคนนี้โจมตี vanguard แบบ extra attack 9,000
ไม่การ์ด
ตีไม่ hit stand
เฮ้ย
skill ของคนนี้ก่อนเมื่อ stand ครั้งแรกบวกหมื่น skill ซาซันดาเห็น stand บวกอีกคนละ5,000เอาหมื่นโอเค นี่ครั้งแรกละ มือก่อน
อะไรกันเนี่ย
โอเคโจมตี
24
24 vanguard
โหได้ทิกลูกหนึ่งไม่มีใครเงียบเลย
ใช่เข้าหมดจะเว้นแวน แวน12
24ขอเอ้ยขอ20,000เลยอ๋อขอ15,000 ผมให้27ก่อนตายแล้ว
โอเค เป็นการโจมตี12 counter blast 1 soul blast 1 stand rear 1ใบถ้า stand เป็นครั้งที่2 van บวก drive skill คนนี้ก่อนอย่าลืมตัวสเล stand ครั้งที่2 soul charge
โอเค
skill ของซัสซันดา บวกอีกคนละ5,000บวก5,000ให้เป็น20,000
โอเค
van แค่12 3 drive
งั้นก็ผมขอจัดการด้วยการ intercept ด้วยครับ Black Hercules ที่อยู่ใน Protect 2 ก็เป็น27ขอ2ลูก
สองลูก
ใช่
ฟอนต์มาแรกสิ
เฮ้ย
คิดเดียวก่อนโอ้
เอาแล้ว
my god ทำไมมันยากขนาดนี้ทำไมฟอนต์ไม่มาก่อนมันต้องคิด
แนวทางยิ่งยากนะ
เครียดเหรอเครียดจัง เมื่อกี้ใบอะ
มือ5ใบกาดไอค้อนยังไงวะเนี่ย
มือ5ใบแต่ว่าฟอนต์ไม่ stand แล้ว
ต้องลุกกี่ครั้งนะ3ครั้งเหรอ
แต่ว่ามันไม่มีงานแล้ว
อ๋อโอเค
ทุกอย่างให้ เฮ้ยผมโนว่าให้แวนไปดิ ผม ดูอีกตั้ง2ใบมันจะไม่ออกสักใบเหรอ <laughs> แบบไม่ออกจริง มา
ไม่รู้ตื่นเต้นแล้วเนี่ยจะตายไหมเนี่ยโอเค
อีก2 ใบนะ 2ใบเข้า
อีกใบเดียวเข้าเลย
ฟอนดิเกอร์แถวหน้าบวกมือ้
โอ ยแตกแล้ว
อย่าเพิ่งนะไอ้ 3ไอ้แถวหน้ามือแล้วไอ้ปัดก่อนอันนี้เป็น3อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2มา
โอเคโอเค
เคลียร์เฟรม
ตกใจจะเป็นขี้ฝังวะเนี่ย ผมรับ 2 damage นะ
2 แดม 2แดม
ไม่มี trigger ครับ ไม่มี trigger ครับ
โอ้ยอย่างชอบว่ะ แจ็ควิ่งก่อน
โอ้ไม่รอแล้วเนี่ย
9 19 29 34
34,000โอ้ยยากจัง
ผมพอใจแล้วเนี่ย ผมแพ้ไม่เป็นไร
27ครับ37
37เนาะ
ให้แล้ว
ซาซันด้า14 24 34 39วันกะ
โอ้ไม่รอดแล้วอ่ะ คนนี้คิดเดียวใช่ไหม
คิดเรียกหมดเลย อันนี้34อันนี้ผมนับให้
อันนี้เป็น27ไม่รอดแฮะ
อันนี้47
โอเค รับเลยเพราะว่าไม่พอ
เฮ้ย
1 damage ครับ
เอ้ย เอ้ย
ตายแตก
เอ้าไม่พอจริงเหรอ
ไม่พอฮะ
ไหนดูมันนะ
มีครับแค่นี้
อ๋อ PG
PG คนนี้ได้คนเดียวคนนี้ไม่พอ
อ๋ออันนี้ไม่พอ
ใช่แล้ว
เอ้าเดี๋ยวจะชนะมันก็ชนะเลยนะ